ร่วมสนับสนุนและร่วมสรรสร้างจัดงาน encore ปิดท้าย World Tour Concert Area ห้าสิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณ Brian Shaw ผู้บริหารบริษัท ไอ เอฟ อี Global Limited และบริษัท ไอ เอฟ อี Production ประเทศไทยจำกัดขอเสียงปรบมือครับ เรียนเชิญนะครับ ขึ้นมอบช่อดอกไม้และถ่ายภาพครับ ปรบมืออีกครั้งฮะ ต้องบอกว่าเป็นการจัดงานที่มีคุณภาพจริง ๆ เลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันครับ
ตกไฟลูกตกไฟ
อีกหนึ่งช็อตใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ เรียบร้อยไหมฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ปรบมือให้กับคุณไบรอันโชว์หน่อยได้ไหมครับ คุณไบรอันโชว์ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ เพื่อจะถ่ายรูป group shot อีกหนึ่งครั้งนะครับ